สร้างช่อง YouTube ง่ายๆด้วยมือถือ และวิธีเปิดสร้างรายได้ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือ Gmail ให้เราสมัครให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมชื่อช่องนะคะ ชื่อช่องต้องสั้นและกระชับเห็นปุ๊บก็จะสะดุดตาค่ะ ทำให้ผู้คนสามารถจดจำเราได้ง่าย ให้เราเข้าแอปพลิเคชัน Chrome และพิมพ์ว่าสร้างช่อง YouTube ให้เราเลื่อนลงมาจะมีแบบสร้างช่องส่วนตัว แต่เราจะยังไม่เลือกแบบนั้นนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาจนเจอสร้างช่องด้วยชื่อธุรกิจหรือชื่ออื่น ซึ่งเราสามารถสร้างช่องได้ไม่จำกัดเลยค่ะ จากนั้นให้กดไปที่รายการช่องของคุณ เลือกเปิดใน Google Chrome อีกครั้ง ต่อมาให้เราเลือกสร้างช่องค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อช่องที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรก สามารถใช้ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ จากนั้นกดสร้างช่องได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการเปิดสร้างรายได้นะคะ ให้เราเข้าแอป Google Chrome ค่ะ เลือกด้านบนให้เปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม จะขึ้นมาแบบนี้ ให้ไปที่มุมล่างขวาจะมีจุด สาม จุด แล้วเลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป ก็จะเป็นการจำลองหน้าจอคอมพิวเตอร์มาอยู่ในมือถือนั่นเองค่ะ จากนั้นจิ้มตรงรูปโปรไฟล์ช่องของเราค่ะ และให้เลือกคำว่า YouTube Studio ก็จะได้หน้าตาของแดชบอร์ดของช่อง เราจะมาตั้งค่ากันค่ะ มุมล่างซ้ายมือจะมีรูปฟันเฟืองค่ะ ให้เราจิ้มตรงนั้นได้เลย จะขึ้นมาเป็นหน้าของการตั้งค่า ให้เราไปที่ทั่วไป เพื่อที่จะเปลี่ยนสกุลเงินจากดอลลาร์ให้เป็นไทยบาทค่ะ เสร็จแล้วให้เลือกคำว่าช่อง และเลือกประเทศไทย กดบันทึกได้เลยค่ะ ตรงที่มีการวงเป็นวิธีต่างๆในการสร้างรายได้ การร่วมเป็นพาร์ทเนอร์ของ YouTube ค่ะ เมื่อเลื่อนลงมานะคะ เราก็จะสามารถเช็คคุณสมบัติต่างๆว่า ครบตามกำหนดที่ YouTube ระบุไว้หรือไม่ โดยผู้ติดตามต้องครบ หนึ่งพัน คน มีระยะเวลาในการรับชมวิดีโอ สี่พัน ชั่วโมง ใน สามร้อยหกสิบห้า วัน ยอดดูคลิปสั้นหรือวิดีโอช็อต สิบ ล้านวิว ภายใน เก้าสิบ วันค่ะ ให้เลือกเป็นส่งอีเมลถึงฉันนะคะ เพราะเมื่อเราครบตามข้อกำหนดเงื่อนไข ก็จะได้รับอีเมลนี้นั่นเองค่ะ ตรงข้อ สอง เราจะต้องยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอนค่ะ ก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์นั่นเอง ให้เรากดเปิดและกดดำเนินการ ให้เราใส่พาสเวิร์ดอีเมลนะคะ ต่อมาให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อเป็นการยืนยันขั้นที่ สอง ค่ะ โดยรหัสยืนยันจะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ให้เราระบุรหัสลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube จิ้มโปรไฟล์ของเราแล้วกดสลับบัญชีค่ะ ง่ายๆเพียงเท่านี้เราก็มีโอกาสเปิดการสร้างรายได้ได้แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ sosoya ด้วยนะคะ